สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้กะพอดีกำลังว่าสิทีมงานกำลังสิออกเดินทางไปเนาะครับเนาะปู่เตเพิ่นโทรมาครับ มาจากพุ่นนะครับนครพนม FC ครับเพิ่นโทรมาเพิ่นสิว่าจังไดบอกให้ฟังนะครับเนาะเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นว่า เด็ดๆดังๆเลยครับ FC เพิ่นเว้าจังไดก็ฟังเพิ่นนะครับเด้อ FC เพราะว่าเฮาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับบ่ได้สัมภาษณ์โตจริงๆเนาะครับเนาะเพิ่นโทรมาสัมภาษณ์ทางสายครับ FC ครับ ฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอความอนุเคราะห์ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ขอหยอดไลค์หยอดแชร์คนละครั้งครับ FC ขอหัวแม่มือขึ้นครับ FC ครับ ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะเฮาสิมาฟัง การสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ จากปู่เตครับ FC ครับ ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าเพิ่นสิให้แนวทางมาตัวใดเนาะครับเนาะเพราะว่าทางไปหาเพิ่นเนี่ยก็คือไกลเนาะครับเนาะออกจากนี้ไปสกลนครเลยสกลนครไป50กว่าโลค่อยสิฮอดเพิ่นครับเพิ่นอยู่เขตนครพนมอำเภอนาแก่นะครับ FC ครับ ทางพุ่นนะครับเด้อเอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเป็นเพียงแค่แนวทางให้กับ FC นะครับเนาะ เพิ่นเว้ามาแบบใดกับต้องฟังเพิ่นแบบนั้นครับอันนี้ไปตามความบอกของเพิ่นนะครับ FC ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
นมัสการค่ะปู
ครับกราบนมัสการครับปู่
่
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ค่ะ คือ
อ้าว
ทีมงานจะโทรสอบถามปู่ค่ะ เมื่อนั้นปู่ว่าปู่ได้ตัวเน้นๆไหมค่ะ
อ๋อ
เป็นจังไดปู่นิมิตฝันบ่ค่ะ
บ่ได้มีนิมิตฝัน นิมิตทั้งนั่งนั่นล่ะครับอาตมาเทศได้นั่ง อ่านิมิตทั้งนั่งคือตรงกับวันพระใหญ่นะ มื้อแรกต่องวดนั่นล่ะ
ค่ะ
ต่องวด มันก็เลยได้ ออกมาเป็น 485นั่งคืนแรก485กับ540นั่งวันพระน่ะ วันพระใหญ่น่ะ
อืม ค่ะ
แล้ว มือแล้วมือพัดมามือต่อมาอาจารย์มานั่ง มันก็มาออกตกกลับกับ045 0ไอ้405มาออกตรงกับตัวนี้ล่ะตัวนั่งคืนแรกนี่ล่ะ มาตรงกับ0405 405มันตรงตัวนั้น
405บ่ค่ะ
405มันไม่ตรงกับไอ้ตัวนั่งคืนแรกนั่นแหละ มือถัดมา
405 เนาะค่ะเนาะ
405นั่นแหละ แล้วก็ มันเป็น ตัวนี้มันมาได้มาใหม่ตัวนี้มันเก้า สี่สองสี่เก้าสองเนี่ย อ้าว
อันใด
สุดท้ายมัน 492มันได้สุดท้ายที่ต่อมานี่
อืม
อาจารย์นั่ง
โอ้ปูนั่งอันสมาธิได้เห็นบ่ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับ วันพระใหญ่
มันได้ วันพามันได้ชุดสองตัวนั่น
ครับ
ชุดสองสวดนั่น
มีตัวใดแน่ค่ะ
48 อ่ะ
มีตัวใดแน่ทวนอีกเทื่อไหมค่ะ
เดี๋ยวไปส่วนเด้อ นั่งตองวดแล้วมันได้485
485ต่องวด
แล้วก็มานั่งถัดมือถัดมาอีกก็มันได้เป็น4อัน540
540ต่อเป็นถัดมือถัดมาบ่ปู
มือถัดมาล่ะ
ครับ
แล้วมานั่ง540
540
มันเห็นเป็นโตแดงจังเครื่องมาโลดบ่ปู
540
มันก็ไข่แดงๆแล้วว่ามันหมุนมาเนาะ
โอ
อาตมาก็เบิ่งตามนิมิตเนาะ
้ ครับผม
มันไข่แดงๆสีม่วงๆสีแดงๆนี่แหละมันสิสับกันมา
โอ
มันสิหมุนมาคนละทางนะเลขศูนย์มันก็มาคนละข้าง
้ โอ้ ครับ อืม
เลขสี่มันก็มาอีกหมวดหนึ่งมาข้างหนึ่ง
อืม
มันสลับกันมานะบัดเวลามันลงมัน
โอ้
บัดเวลามันลงมันที่ตามพระมาอาตมาเล็งเบิ่งอ่ะมัน เป็น540
โอ้มัน
แรก
ตอนที่ว่าโลงนี่สิเป็นจับกลุ่มเข้ากันหาบ่ปู
ๆมันสิเขียนเข้ามาหากันเลยนะบอกง่ายๆตัวเลขมันสิเขียนเข้ามาหากันเลย
โอ้ครับผม ครับ
อาตมาก็จะ อาตมาก็เลยเลี้ยงจับได้ก็เลย ขีดใส่กระดาษไว้อย่ามันหลง
อืมครับอ๋อครับอืม อืม
แล้วก็ ต่อมาก็มานั่งอีก มันมาออกตัวกลับบัดนี้
ครับ
อันที่05อันที่540นี่มันมาออกตัวกลับ
โอ้
มานั่งมา
โอ้อัน
มันมากลับ
ครับ
05 405ว่าซั่นนะมันออกตัวกลับ
โอ้ โอ้มันมากลับกันไหมจับกลุ่มกันไหมว่าซั่นเถาะอืม
นั่นล่ะ
อืมครับ
มาจับนั่งมือใหม่มา
ครับ
เอา
อืม
ร่วมตัวกันอยู่นี่ตัวว่าอาตมาว่า
โอ้ ครับอันที่จริงแล้วมันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าพอเพียงแต่อันนั้นกันซื้อสลับกันซื้อ
ครับ ครับ
ตัวเลขตามนิมิตนั่ง
ครับอืม
ก็ว่ามี492นี่ก็มันมามันนั่งถัดมือถัดมาพี่อีก
อ๋อ
ผู้ไทยมือผู้ไทยนี่อาตมานั่ง
อ๋อ
492
492แต่ มาสุดท้ายแต่ว่า อันนี้สิฟันธงเลยบ่ปูคือว่าสิมีอีก
ก็บ่มีมันก็มีแค่นี้
บ่ มีแค่นี้เนาะครับเนาะคือว่า เป็นฟันธงไปเลยเนาะปูเนาะ
อาจารย์ที่อันผมคืออัน 405นี่แหละ
ครับ
อ่า
405ฟันธงเลยตัวนี้
อ่า
ครับ
อ่า
แต่ซุ่ม942ซุ่มเก้าไอ้492นี่เป็นตัวรองบ่ปู่
ที่ มันเป็นตัวรองตัวนี้
ครับ
มันเป็นตัวรอง
ครับ
อ่า นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
ครับ
แต่ผมมี อ่า อ่า
ขอเบอร์โทรปู่ได้บ่ค่ะ
อ่า
บอก FC
เบอร์โทรปู่นะปู่มีคนอยากโทรหาปู่อยู่ว่าซั่นมีได้บ่
เบอร์โทรค่ะ
อ๋อ
ครับ
มันก็อยู่ ก็คือว่าเคยโทรหาอยู่เนาะ
ครับจำบ่ได้นะปู่
ฮะ มันโยมออกไปที่นึงหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
อืม
ขออีกรอบนะครับปู
ขออีกรอบปู่เนอะปู่ครับขออีกรอบนึงครับเพราะว่า FC เขาว่าเขาสิไปหาอยู่กับมีแต่ว่าผมว่าผมบ่เคยไปจักเที่ย อ่า
อ๋อ มีผู้หนึงได้อันที่รู้จักกัน เบิกทรัพย์ เมื่อกี้เห็นเขาเจ้าโทรมาหาพระอาจารย์เขาเจ้าว่า
ครับ
เนี่ยซื้อหยังก็ซื้อ โยมน้อยโยมน้อยโยมน้อยบ่
อืม
ค่ะ
โยมน้อย
ครับเพิ่นว่าเพิ่นบ้าน
รู้จักบ่
บ้านเพิ่นอยู่กุสุมานหั่นว่าซั่นว่าแต่เพิ่นบ่ฮู้จักว่าทางเขาไปหาปู่นี่ไปทางไหนว่าซั่น
อ่า
ครับ
โยมน้อย
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทร ใช่เดี๋ยวกดดูก่อน กดเบิ่งเบอร์ก่อนเด้อขออนุญาตเด้อ
ค่ะ
นะมันอยู่ในโทรศัพท์
คือ ตัวเน้นก็405เนาะค่ะปู่
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ตัวรอง492ค่ะ
อืม
เออ
ตัดเลนเอาบ่ปู่
เดี๋ยว อุ๊ยคนมันก็
ครับผม
มันสลับซับซ้อน
อืม
ขออนุญาตขออนุญาต
ค่ะก็สิรอเบอร์โทรจากปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวขอเบอร์โทรปูก่อนนะครับผม
ค่ะเพื่อพี่น้องอยากไปกราบปู่อยากไปหาปู่เนาะค่ะ
อืม เดี๋ยว ที่ผลงานเนาะ 093
093
531
531
2459
2459
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
เบอร์ปูเนาะครับเนาะ
ครับเบอร์ปูนะครับ FC ครับจดไว้
อ่า
อืม
นั่นแหละ มีอย่างอีกบ่
ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูหลายครับ ที่ให้แนวทางมากับทาง FC เนาะครับเนาะ
อ่า
ค่ะปู่
เอฟ
อ่าเจริญ
อันมี
มีสองตัวล่างบ่ปู่
เจริญ สองตัวล่างคัดเอาตัว2992นั่นล่ะ
อืม
แยก
92
2992
กันไปนั่น
โอ้สองตัว
ครับอืม
เออแยกไปนั่น
ล่าง
อ่า นั่นล่ะ เออเรื่องต้น
ครับสองตัวล่าง9229ด้วย FC ครับ
เออเออตัดอันนั้นล่ะ
ครับผมตัดเลนเอาสองตัวเอาขึ้นล่างลงบนน้ำเนื้อครับเนาะปู่เนาะ
เออเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับครับผม
อืม
เอาเบิกทรัพย์สิมีหยังถามเบิ่นอีกบ่
บัวค่ะ
ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณปู่หลายด้วยครับ เด้อ
ค่ะกราบขอบคุณ
ครับ
เจริญพรทุกท่านเจริญพร
ปู่เด้อค่ะ
สาธุ
ทุกคนเด้อเจริญพรทุกคนขอมีแต่โชคแต่ลาภพวกเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสิ่งที่ดีก็นำมาหาพวกท่านตลอดเด้ออย่าให้ไป ถือกันโรคร้ายพ่ายให้ก็อย่าให้มันหนีจากพวกท่านขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความดีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อโยมเด้อเจริญพร
สาธุสาธุสาธุ ครับผมกะนี่คือมื้อนี้เมื่อกี้นี่ได้คุยกับปู่เต้เนาะครับเนาะหรือว่าปู่โพนสวรรค์ที่ FC เคยโทรมาถามว่า เบอร์โทรปู่มีบ่พ่อไสวก็ว่าบ่ได้เอาไว้นะครับเนาะ FC ก็ฟังเอาในเบอร์โทรนะครับเด้อเพราะว่าบ่ได้เขียนไว้คือกันครับ ยังฟังไปในซองแล้วก็จุดแล้วก็จดเอาไว้ครับ FC ไปหาปู่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นสิสร้างประตูโค้งบ่ครับเพื่ออย่างนี้ล่ะพ่อไสวก็จำบ่ได้ปานใดเนาะครับเนาะ ก็ แนวทางของปู่แล้ว FC ไปเบิ่งตัวเลขครับว่า จดไปตัวใดนะครับ FC ครับ ครับ FC ครับก็นี่คือเป็นตัวเลขของปู่ที่ให้มานะครับเนาะส่วน 485เป็นตัวเก่าของปู่นะครับเด้อ485 เป็นเลขตัวเก่าของปู่นะครับเนาะตัวนี้คือ405 492 นี่เป็นเน้นๆคือ540นะครับ FC ครับ9229 ปู่เพิ่นเน้นล่างให้ครับ FC ครับปู่เต้นะครับเนาะหรือว่าปู่โพนสวรรค์ครับ FC ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับ ขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะ FC ครับ กะแคปหน้าจอไว้ครับจดไว้ให้ท่านเด้อ FC ครับ แคปหน้าจอไว้จดไว้นะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ